สบายดีหมูเพื่อนสบายดีหมูเพื่อนสุขสุขคนยินดีต้อนรับ้าสองร้อยใจมือนี้เฮาแม่นเฮาก,กันนั่นก็จะมาเปิดกล่องนี้กันทุกคนกล่องซุ่มสกนินฟรีที่จีเอมได้แจงมาเป็นกล่องที่จะดีใจทันน้ำตาเลยทุกคนสองฮีมา UMP c a t t e r Strike กินปืนกองบุญย่าเนาะรา้าก็นนสายสไปกี้สเปรดสปินเนาะอันสอกิบอละกดโดน้เนาะกาะชมพูคิวบิตเลิฟเอ็ 1, มโฟร์เอลวันมจิก,กเกิร์มารกจิกยนีกอันบอนสกิบอเนาะ แล้วเขาะจะมาเปิดกันเลยเนาะก่อนอื่นเขาะจะเริ่มจากปืนที่ค่อยแล่นะทุกคนอย่างเช่นปืนนี้เนาะสกินปุยาที่เป็นที่ไม่ได้เป็นสีม่วงหรือว่าสีทองทุกคนจะเปิดสกินนี้ก่อนเนาะก่อนอื่นเาะจะเปิดเทเลกรองกันนะทุกคนลีลาเมก่อน GM. GM. จีเอ็มจีเล็มกิติสักยังน้องเบตาวอนีเนาะเฮ้ย อ้าวเจ็ดวันขอ G M ที่ได้เล่นยัางนอสามวันถัดโอสีส้สมวงยังดีเล่ G M เฮ้ยสีส้สมวงเอาแล้วเนอตอนนี้เขาจะมาเปิดกันห้างกล้องเนะแต่ละห้างกี่ได้บ่ได้เนาะหนึ่งสองสามบุญญาโอ้ข้าวเกิน ต่อไปเนาะคองที antis, an, ่ประเทศแลยคลองต่อไปเนาะสกินปืนนี่เนาะเซตแกรดิอุสเนาะอันนี้อยกาะไรเป็นคาร์คอแปดทุกคนยังทันมีคาคอแปดมีแต่ฟามาสประมาณกับคารเรลเล่เนาะข้าจะมาเปิดเทรลกล่องเนะนี่เนาะตัดที่ชื่มโมงสามวันโอ้เกินจีเอ็มเฮ้ยสามวัน โอ้จีเนี้นีเราย่มาทำาไ้เปิดเลยเนาะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดเอีแล้วกต่อไปเข้าไปกองนี้แล้วทุกคนฟาร์มเอ็กเอ็มแปเอเอ็กเเอาไปเซ้เก,เกทุกคนอากอนอารอกน เกือกเกินมันมันไปจักล้องทุกคนอย่ท่นทได้ทาวารเถอะเกียนตัวละครเห็นเขาใส่ว่าได้ตลอดอาดัมอาดมอาดมอาดมใส่ชุดเริ่มต้นนะทุกคนชุดเริ่มต้นชุดเริ่มต้นยุติใส่นอนีแต่สุดที่แกรกก์ๆทุกคน สุดนี่สองไฟเริ่มไปเริ่มมีทาวอนแล้วเนาะ M60 กล้ 60, องแล้วก็อันนี้นเนานน 60, ออนะเอ้ยไม่หยัง M60 สันต์ครอสขอนจีเอ็มโปรเจกล์กล้องนะทุกคนสีสมงเกินจีเอ็มตัดซีสมง อขออีกเิสมอขออีกเชงเจ็ 7, ดวันดีลี่คือเราจะเอาาวน์พ่นม,มากก็ได้เอาเอมไรายซับเจมเจมเมขอเดาตัวเจมโอ้โห้กเกินฟาวมู ต่อไปเนะาะกลองนี้เปิดทีมเลยเนาะจางกขาไได้ปืนทาวนาจากแอนเดะฟ้าวพี่ก็สู์เปิดมีแล้วต่อไปขอเปิเ M ็ o u r เลยาน GM m 4 GM เดี๋ย่จะไ่ได้ทาวนาจากอันสามมันดีทั้งมง จะว่าเรจะไม่ได้ปืนทาวนันจนหนะึ่งสองสารุ่น3ามวันสามวันเป็นอย่างกับเลขสามทุกคนอ๋ 3, 000. 3, 000. อสามวันสามวัน gm เอ็มทาวน์นน้ากแล้วแม่จีเอ็มสาวัน,น,น 3, อยู่ห่างละสามวันฉันรักเธอ สามวันสส่สมงกัดฟันทุกคนสำหรับไอจีเอ็แจ็คครมีว่าอยากได้ก็มีแต่การสมพูกับเอ็ลนะทุกคนที่นีก็มีไอ้ร้าน2อง้ว i ไอจีเอแจ็ฟรีมาก่อนนะทุกคนก็เอามาเปิดอันนี้เนาะเอก็กับ s v สวีอยากได้ดีๆนทุกคนนั่น านลุ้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 นเปิดเทลกลางอ่ะเนาะสตวสีสมองอ้ยวสีสมองเป็นยตสสมองวะรู้ว่าวสีสมองนะีเอตวสีสมอง อย่ที่ปูนน,น้ำสาสิบสมัมงขอจักกกองได้บอกสามสิบสมัมงประมาณเลยเออแก่กันสัดสัสามสิบสัโมงสามสิสัโงสาสิสัโง,สสง,สสง,สสงทุกคนโอ้ยเจ็บแตกแล้วก็จะพอเปิดแอมโทุกคนแอมนี่ก็ ได้ก็เอาไม่ได้ก็บเอาทุกคนขออนุใส่เอมโฟร์ใ่แกใส่ังแกเนจะมาเปิดแล้วเนาะหนึ่งสักสสโมงสองสักสสโมงสามสักสสโมง 4. สีส่สักสสโมงห้เจวัน 1>, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มาเปิดทั้งห้ากองเลยทุกคน1 2 3บอว่าจะเปิดทับวันทุกคน,กคนขอขอแค่3วัน3วันมีเป็นอีกอย่างกับ3วันนะทุกคนพอได้3วันกคน็คือสมมุติ ลูกซองคนเห็นมั่วแล้คตรก็ได้ลูกซองหมิมะบ้าคาดหวังเดือดร้ายมีซองไฟอยู่แล้วเจวันสัวส,สมงสัตวสมงแล้วก็สัตวสมงแล้วก็หกสัตวสมอง ตัวเกลืเกลือใครเกลือก็นีกคอมเมนต์มาเดวจะเกขึ้นหน้าเสจไ,ไโอต่อไปเป็นสกิลเอ็มพทุกคนที่ได้หบได้ว่ามาสยกับรุ่นนทุกคนเอ็ MP, MP, MP. มพีเ่อยอยากตายได้กับคิซทุกคนอะเปิดตัวซลยเปิดต,ต่อเลยอะ เกลียขนาดแพ็เกอยวกันนี่คอมเมนต์มาเด้อหนึ่งสองสามก็สิของทาววอนมันไม่เคยมีทุกคนของฟรีมันมีในโลกทุกคนเดี๋ยวาะแอกซีเอฟเกฟีไฟเกลกับเกลเป็นอย่ยงกับ3วันกับซีซั่มมงทุกคนผู้ออกอไม่บ่อย7วันหาเลยนะเดี๋ยวซื้อ GM คอเดือดคอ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 จีนี่ขอกันคอซีนี่มามามาวูบมีมวีนด้วยกันเปิดวรอโอ้โหปได้จากอ่านทุกคนความหวังสุดท้ายสกัดชมพูสกัดชมพูแห่งความหักจีเอ็มถ้าจีเอ็มหักเขาหักคนลิ้นในเกมที่ป้ก็ขอเนาะยิงมาตรงกลางหัวใจ หนึ 1> 1, 7, <ะ>่งเจ็ดบเปิดทีละกล้องนะทุกคนสามพันเจเลขสาเปลี่ยนเอาอตัวอันว่าทุกคนอดัมเกลือเกินชิัชิญล้วลละิดมงงรือแปดกล้องลอยกล้องอยู่บ่ได้ทุกคนหนึ่งสอง สี่สัปโมงเจ็ดกองสุดท้ายทุกคนมาเปด yeah. ิดเนาะเยอะสี่สัปโมงแยอะสามวันขอขอได้รบอสขอเป็นเถ้าทุนไทยฮ่าจากสาว ได้ทุกคนไรสิสมองเจ็บสะเทียนไปติงหูเกลนฟ้าวไหมขอจีเ,เอ็มจะเอ็นนำกนานไล่ท้อเหลือกล้องเดียวจีเอ็มเอื้อตบไายด้วยซอิสมองอื เอาแล้วเขาจะมาเบิ้งนะว่าเขาได้มาจากมื่อเอ็มโฟเขาได้ M4 ็มโฟกนะเขาได้มาสิวันส่วน M4 ็มปัวเขาแมนเขาได้มา, 7, าส,สิบว er นะันนะทุกคนฟ้าเอ็เขาได้มาเจวันเอ็มสิบสีุ่าเนาะส่วนกาซัมพูคิวบิตเลิฟอะแมนเขาได้มาสิบวันทุกคนโอ้อุ่าตังตาบุตรไอซัมอันนี้นะ ปิลัมโบ้ทุกคนได้มาสิบสี่วันบดิเล่นดอกเอชี D, ดีได้มาหกวันทุกคนได้มากบะติ๊ัไขคดตตังจอกเกาะอันนี้แมนได้มาสองวันทั้งทุกคนแม้สิบสิบกล้องได้มาแต่สองวันแต่ว่าอันนี้แมนได้มาสิบสองวันนะทุกคนอันนี้มันเอาคมุมเอเอ็นเด้อ เอสเราได้มา12วันทุคนสิวันสะสมสัปงเป็สิวันสิบามวันเที่รวรว่นเอสเอ็มจีอที่บุญญาได้มา15วันทุกคนสิหวันสะสสมสังเอ็มพีห้าไลโอสนทุกคนได้มา10วันสิสิสมสัปห้อเอ็มยังไงแฮปปี้นิวเจอร์้ยแฮปปี้นะทุกคน อันนี้มัน5วันกับ24ชั่วโมงทุกคนโอ้เคือใครเกี่ยวกันอยู่คอมเมนต์มาเด้อ2หิมา19วันสปเปซแต่ดาวโหลด4วันเกี่ยวเกินไปทีเอ็มเธอทำให้ซันผิดหวังอันนี้4วัน24ชั่วโมงเนาะแล้ววันนี้เราก็จะมาล่าไปเที่ยวตอนนี้ว่าทุกคนอีใครเกลียวกันนี่ก็คอมเมนต์มาเด้อคือไอดีเกลียวนะทุกคน เกลือไว้เนาะไอเดียที่ขึ้นต้นเด็นกนิดนึงเนะีะยมักจะเกลือเสมอต่อไปก็บมีอีกอย่างแล้วทุกคนขอปิดคลิปวัน,นนี้เนะาะใครมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เดวยเนาะจปฏิพัติคลิปใหม่ของพวกเราเนาะมือนี้สำหรับวันนี้บายบาย